สวัสดีนักศึกษาทุกๆคนนะครับ ผมอาจารย์ภาณุวัฒน์ ศิวะสกุลราชนะครับ วันนี้เราจะมาในรายวิชาจิตวิทยาสำหรับครูนะครับ ก็ในหัวข้อของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะได้ค่อยๆอธิบายพูดคุยกันถึงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกันนะครับ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคืออะไรนะครับ เป็นกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนนะครับ เป็นการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสถานศึกษา มีวิธีการและเครื่องมือที่ชัดเจน มีมาตรฐานคุณภาพ และก็มีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้นะครับ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็จะ เป็นการช่วยเหลือนักเรียนนั่นแหละครับ แต่ว่ามีระบบ มีกระบวนการนะครับ มีขั้นตอน แล้วก็มีหลายๆฝ่ายหลายๆคนเนี่ยเข้ามาช่วยเข้ามาร่วมกันนะครับ ก็คือเพื่อประโยชน์ของนักเรียนนั่นแหละนะครับ ต่อไปประโยชน์แล้วก็คุณค่าของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ด้านบนก่อน ด้านบนทางด้านขวาก่อนนะครับ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และก็ตรงตามสภาพปัญหานะครับ นักเรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาเต็มตามศักยภาพอย่างรอบด้านนะครับ มีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองนะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนี้ ในการที่จะเข้ามาดูแลตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้นะครับ ก็จะมีหลายๆด้านเลยนะครับ ทักษะชีวิตนะครับ อี คิว ไอ คิว เอ็ม คิว แล้วก็ เอ คิว นะครับ ถัดไปผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างเข้มแข็งนะครับ มีคนหลายๆฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือนะครับ เข้ามาช่วยดูแลนักเรียนนะครับ นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ เขาได้พัฒนาตัวเอง เขาได้ มีคนมาช่วยดูแลเขา ฉะนั้นเขาก็จะมีความสุขนะครับ มีความสุขมากขึ้นนะครับ นักเรียนรู้จักตนเอง ควบคุมตนเองได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะ สัมพันธภาพระหว่างครูกับนักเรียนก็จะเป็นไปด้วยดีมากขึ้นนะครับ มีความอบอุ่น คุณครูช่วยดูแลเด็กก็รู้สึกดีกับคุณครู แล้วก็สัมพันธภาพระหว่างกันก็ดีนะครับ ถัดไปครับ กระบวนการแล้วก็ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ มีองค์ประกอบอยู่ ห้า ประการนะครับ อันแรกเป็นการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ อันที่สอง การคัดกรองนักเรียนนะครับ อันที่สาม การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนนะครับ สี่ การป้องกันแล้วก็แก้ปัญหา แล้วก็สุดท้ายเป็นการส่งต่อนะครับ ไปที่องค์ประกอบแรกก่อนนะครับ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ การรู้ข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับตัวนักเรียนนะครับ ช่วยให้ครูประจำชั้นเข้าใจนักเรียนมากขึ้นนะครับ สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อการคัดกรองนักเรียนนำไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนาป้องกันและแก้ไขแก้ไขปัญหานักเรียนได้อย่างมีทิศทาง แล้วก็เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับ ที่ได้จากเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายนะครับ ตามหลักวิชาการ ไม่ใช่เป็นความรู้สึกหรือว่าการคาดเดาของครูนะครับ ซึ่งการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลเนี่ยจริงๆคุณครูเนี่ยก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ โรงเรียนมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนอยู่แล้วนะครับ เป็นสมุดรวบรวมข้อมูลของเด็กนะครับ ก็สามารถมีอยู่แล้ว แล้วก็ในระบบแนะแนวเนี่ยมันมีกระบวนการของการทำความรู้จักนักเรียนอยู่แล้วนะครับ คุณครูสามารถจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นส่วนประกอบในการที่จะทำความรู้จักนักเรียนอันนี้ได้ แล้วก็จะได้นำข้อมูลนี้มาสังเคราะห์เพื่อที่จะคัดกรองนักเรียนต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ การคัดกรองนักเรียนนะครับ เป็นการพิจารณาข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการทำความรู้จักนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ มีประโยชน์ในการหาวิธีที่เหมาะสมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ตรงกับสภาพปัญหา และก็ความต้องการจำเป็นด้วยความรวดเร็วและก็ถูกต้องแม่นยำนะครับ ก็เรานำเอาข้อมูลที่เราได้จากการทำความรู้จักนักเรียนเมื่อกี้นี้ในข้อหนึ่งเมื่อกี้นี้มาคัดกรองนะครับ ซึ่งการคัดกรองเนี่ยก็จะคัดกรองเด็กออกมาเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่มีปัญหา แล้วก็กลุ่มพิเศษนะครับ หลักการของการคัดกรองนะครับ กลุ่มปกติเนี่ยก็คือนักเรียนที่ไม่มีปัญหาพฤติกรรมนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ส่งผลเสียต่อตัวเขา มันไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่ามีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับ ก็สำหรับกลุ่มปกติเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเนอะฉะนั้นเราไม่ต้องแก้ปัญหาครับ แต่ว่าเราจะต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขา เพื่อป้องกันเขาไม่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือว่ากลุ่มที่มีปัญหา ต่อไปกลุ่มเสี่ยงนะครับ นักเรียนมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปจากปกติ เช่น เก็บตัว แสดงออกเกินขอบเขต ลองใช้สารเสพติด ผลการเรียนแย่ลงนะครับ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงเนี้ยครับ เป็นกลุ่มที่ ยังไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โต แต่ว่าเขามีความเสี่ยงที่จะไปสู่ปัญหาใหญ่โตนั้นได้ ฉะนั้นเราประเมินเขาคัดกรองเขาเป็นกลุ่มเสี่ยง เพื่อที่จะได้ดูแลเขาเป็นเบื้องต้นก่อน เขาจะได้ไม่ไปสู่กลุ่มที่เป็นปัญหานะครับ ต่อไปกลุ่มที่เป็นปัญหานะครับ นักเรียนมีพฤติกรรมที่เป็นปัญหาอย่างชัดเจนนะครับ ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ทั้งต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม ต้องช่วยเหลือและแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน กลุ่มที่มีปัญหาก็อย่างเช่น ชกต่อยกันทะเลาะเบาะแว้งกันทำร้ายร่างกายกันหรือว่าเด็กบางกลุ่มที่ผลการเรียนแย่มากๆจนแบบว่าอาจจะต้องออกจากโรงเรียนหรือกลุ่มที่ใช้สารเสพติดนะครับหรือกลุ่มที่มีปัญหาทางจิตใจต้องการจะฆ่าตัวตายเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยอันนี้คือกลุ่มที่มีปัญหาเราต้องเร่งช่วยเหลือเขานะครับสุดท้ายเป็นกลุ่มพิเศษนะครับนักเรียนมีความสามารถพิเศษเป็นอัจฉริยะนะครับมีความสามารถโดดเด่นชัดเจนเมื่อเทียบกับเด็กอายุเท่าเทียมกันนะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษเนี่ยก็คือเขามีความสามารถที่โดดเด่นอย่างเช่นเขาเป็นนักกีฬาเขามีเขามีความสามารถทางศิลปะหรือว่าเขามีความสามารถทางด้านดนตรีอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มนี้เราต้องเสริมสร้างเขาเราต้องพัฒนาเขาในด้านนั้นเพื่อได้เขาจะได้มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็มีความเก่งในเรื่องนั้นๆต่อไปในอนาคตการคัดกรองเนี่ยมีการระบุในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ทางด้านการเรียนและความสามารถพิเศษนะครับถ้าเป็นกลุ่มพิเศษก็คือผลการเรียนเฉลี่ยเนี่ยเกินกว่า สามจุดห้า นะครับมีความสามารถทางด้านศิลปะดนตรีกีฬาหรือว่ามีความเป็นผู้นำนะครับเป็นหัวหน้าห้องหรือว่ามีความเป็นผู้นำอื่นๆนะครับถ้าเป็นเด็กปกตินะครับก็คือผลการเรียนอยู่ในระดับปานกลางขึ้นไปเนาะ สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับมาเรียนเป็นปกติอ่านเขียนคล่องนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงเนี่ยผลการเรียนเขาจะต่ำต่ำกว่าสองนั่นเอง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับเขาติดศูนย์รมสมผหนึ่งถึงสาม วิชานะครับเขาอ่านเขียนไม่คล่องนะครับส่วนเด็กที่มีปัญหาแน่นอนว่ามีปัญหามากกว่าคนอื่นเนาะผลการเรียนเขาต่ำกว่าหนึ่งนะครับ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คิดคำนวณก็ผิดพลาดนะครับหรือว่าขาดเรียนหนีเรียนแล้วก็อาจจะติดศูนย์รมสมผหลายๆวิชานะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์การคัดกรองเบื้องต้นเนาะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นด้านของสุขภาพจิตนะครับ ก็ถ้าเป็นเด็กกลุ่มปกตินะก็จะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะครับมีความอดทนอดกลั้นยืดหยุ่นมีอารมณ์ขันแต่ถ้าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยง เขาก็จะแสดงถึงภาวะทางอารมณ์ที่มันอาจจะไม่ปกตินะครับเขาอาจจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตื่นเต้นตกใจง่ายคล้อยตามคนอื่นง่ายแบบนี้นะครับส่วนเด็กที่มีปัญหาอันเนี้ยเราจะเห็นเขาอย่างชัดเจนเนาะเขาอาจจะไม่เป็นมิตรเขาจะมีความอันธพาลเกเร นะครับเขาอาจจะแสดงถึงความซึมเศร้าของตัวเอง นะครับหรือว่าเขาอาจจะแสดงอิทธิพลที่เหนือกว่าคนอื่นนะครับ อ่าเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็จะต้องแบบว่ามีพรรคพวกเดินตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คืออ่าปัญหาทางด้านสุขภาพจิตของกลุ่มที่มีปัญหานะครับ ต่อไปเมื่อกี้เราคัดกรองเรียบร้อยครับ เราจะไปสู่การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนนะครับ เป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ป้องกันไม่ให้กลุ่มปกติ หรือว่ากลุ่มพิเศษเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่เสี่ยง หรือว่ากลุ่มที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ช่วยให้กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยกลับมาเป็นนักเรียนกลุ่มปกตินะครับ ที่โรงเรียนหรือว่าสังคมต้องการนั่นเองนะครับ ต่อไปในหัวข้อที่สามเมื่อกี้อยู่นะครับ ผมนำเสนอกิจกรรมหลักๆที่จะมาดำเนินการได้นะครับ การจัดกิจกรรมโฮมรูม การจัดประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมซ่อมเสริม กิจกรรมเพื่อนคู่หูหรือว่าบัดดี้ กิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือว่ากิจกรรมเสริมสร้างทักษะทางสังคม กิจกรรมสื่อสารกับผู้ปกครอง แล้วก็กิจกรรมเยี่ยมบ้านนะครับ ต่อไปข้อที่สี่เป็นการป้องกันและแก้ปัญหานะครับ ใช้สำหรับเด็กกลุ่มที่มีปัญหานะครับ ก็จะช่วยดูแลเอาใจใส่เขาอย่างใกล้ชิด แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันให้เขาไม่เกิดปัญหา แก้ไขปัญหาให้เขา แล้วก็ป้องกันให้เขาไม่เกิดปัญหาขึ้นอีกนะครับ ซึ่งการป้องกันและแก้ปัญหาเนี่ย การดำเนินการเนี่ยจะมีสองประการที่น่าสนใจ อันแรกจะเป็นการให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะครับ กับอีกอันนึงเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการส่งต่อนะครับ ในกรณีบางหาบางปัญหาเนี่ยมันมีความยากต่อการช่วยเหลือนะครับ หรือว่าการช่วยเหลือแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ควรจะส่งตัวต่อไปที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ เพื่อให้นักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกทางและก็รวดเร็วนะครับ การส่งต่อนะจะแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกคือส่งต่อภายใน ปัญหานั้นยังไม่ได้ร้ายแรงมาก ปัญหานั้นในโรงเรียนน่าจะจัดการได้นะครับ ฉะนั้นก็จะส่งต่อไปที่บุคลากรภายในโรงเรียนนั่นแหละนะครับ จะเป็นคุณครูประจำชั้น เป็นคุณครูแนะแนว เป็นคุณครูพยาบาล หรือว่าเป็นฝ่ายปกครองของโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหานั้นมันใหญ่โต มันไม่สามารถจะจัดการได้ภายในโรงเรียนนะครับ อย่างเช่นซึมเศร้า อย่างเช่น ติดยาเสพติดนะครับ เราก็จะต้องส่งต่อนะครับ ไปที่หน่วยงานภายนอก ซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ เด็กซึมเศร้าก็อาจจะไปให้คุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยช่วยดูแลนะครับ เด็กติดยาเสพติดก็จะไปที่หน่วยของคนที่ดูแลเกี่ยวกับสารเสพติดต่างๆ ที่จะช่วยดูแลเด็กของเรานะครับ พอจบแล้วเขาก็ได้กลับมานะครับ ที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สุดท้ายแล้วครับ ก็คือจะเป็นโครงสร้างนะครับของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ แน่นอนเราเริ่มด้วยสีเขียวก็คือการทำความรู้จักนักเรียนนะครับ ไปสู่การคัดกรองนักเรียนนะครับ แล้วก็คัดกรองออกมาเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงที่มีปัญหา หรือว่ากลุ่มที่มีปัญหาเร่งด่วนนะครับ สำหรับเด็กกลุ่มปกติเนี่ยไปที่ส่งเสริมและพัฒนาได้เลยนะครับ ก็คือช่วยให้เขา ไม่กลับไปเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีปัญหา ให้เขายังยังดำเนินชีวิตได้เป็นปกติยังเป็นเด็กดีของเราอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือมีกลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยเราจะต้องไปที่การป้องกันและแก้ปัญหาก่อนนะครับ ถ้าช่วยเหลือติดตามได้เขาดีขึ้น ก็จะไปที่ส่งเสริมและพัฒนานะครับ แต่ถ้าช่วยเหลือดูแลไม่ได้นะครับ ก็ ยังป้องกันและแก้ปัญหายังทำไม่ได้ ก็ไปสู่การส่งต่อเนาะซึ่งส่งต่อก็จะมีในโรงเรียนก่อนนะครับ ถ้าคนในโรงเรียนยังจัดการไม่ได้อีกก็ส่งต่อไปที่หน่วยงานภายนอก ให้เขาช่วยดูแลนักเรียนของเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาถ้าเขารักษาดีขึ้นแล้วเขาแก้ปัญหาตัวเองได้แล้วก็กลับมาที่โรงเรียนแล้วก็ไปสู่กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานะครับ เพื่อให้เขาไม่กลับไปสู่ กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็จบด้วยการสรุปอันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็การดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณครูทุกคนควรจะมี แล้วก็ควรจะทำในโรงเรียนก็จะช่วยพัฒนาแล้วก็ช่วยดูแลนักเรียนของเราเอง ขอบคุณมากครับ